คือ เรื่องการประชุมของกรรมาธิการก็เป็น หน้าที่ของประธานกรรมาธิการ การประชุมสภาก็เป็นหน้าที่ของประธานสภานะครับท่านประธานสภา ก็รู้สึกจะแถลงว่า เรื่องการประชุมกรรมาธิการก็ขอให้เป็นเรื่องของกรรมาธิการจะพิจารณากันเองว่าจะ หยุดนะการประชุมหรือไม่อะไรต่างๆใน การที่มีโรคระบาดอะไรต่างๆเช่นนี้นะครับ ผมก็เรียนว่า จริงๆเราต้องชั่งน้ำหนักกันนะครับ ระหว่างเรื่องที่เป็นปัญหา โรคโควิดเนี่ยที่มีแพร่หลายในปัจจุบันนะอย่างที่เป็นข่าวนะฮะ จนกระทั่งคนตื่นตระหนกอะไรต่างๆมากมายนะท่านจะเห็นว่าคนมันไปไหนมาไหนก็จะใช้หน้ากากนะปิดจมูกนะเพื่อป้องกันการเผยแพร่อะไรต่างๆเหล่านี้นะเห็นว่าผมก็เรียนตรงๆว่า ผมก็ผ่านชีวิตมามากแล้วนะ อย่าว่าแต่โควิดเลย นะดงกระสุนดงระเบิดสมัยที่ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในเทือกเขาภูพานนะ ผมของจริงผมฝ่ามาเยอะนะครับ ตายในสมัยนั้นเรายังไม่กลัว ตอนนั้น20 กว่าๆนะครับ ยังไม่กลัวตายแล้วตอนนี้70แล้ว ใกล้จะตายแล้วจะตายวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะมานั่งกลัวตายอะไรอีกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วนะ เราจะเห็นว่าเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องการพึ่ง คณะกรรมาธิการปปชเนี่ยมีมากนะครับถ้าท่านไปดูจริงๆนะการประชุมครั้งหนึ่งเนี่ย มีวาระที่จะต้องพิจารณาประมาณ100 วาระนะครับบางทีก็90 กว่าวาระบางทีก็100ต้นๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็รอ นะการ พึ่งพาจากคณะกรรมาธิการชุดเรานะฮะ แล้วเราจะมาแค่เกรงกลัวเหรอนะครับ เกรงกลัวเรื่องเหล่านี้หรือนะครับเมื่อกี้ผ่านเข้ามาหรือทุกครั้งที่ผ่านเข้ามาสภาก็นะครับนะมีการระวังป้องกันตรวจนะไข้แต่ละคนนะฮะมีการติดสติ๊กเกอร์นะว่าผ่านการตรวจแล้วมีการล้างมือแล้วเดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่ยังบอกในห้องนะฮะมีเครื่องดูดป้องกันนะฮะป้องกันโรคระบาดอะไรต่างๆนี่นะฮะเราจะไปกลัวอะไรใช่ไหมฮะ นะไม่ต้องกลัวนะครับ นะ ในการประชุมกรรมาธิการปกติเนี่ย ผมประชุมอาทิตย์ละ2 วันอยู่แล้วเพราะ วันเวลามันไม่พอไม่เหมือนตอนเป็นตำรวจเนี่ยมันทำงานได้ทุกวัน นะจะเอาเช้าจดเย็นสองยามยังสอบสวนก็ได้เลยแต่นี่ทำไม่ได้ทำได้อาทิตย์ละอย่างมากที่สุดก็วันครึ่งนะครับเพราะห้องประชุมไม่พอนะฮะแล้วประชุมเนี่ย มีมติต้องโดยคณะกรรมาธิการโอ้ไม่เห็นว่ามันลำบากมากลำบากมากกว่าที่จะทำโดยสมัยก่อนเป็นตำรวจนะแล้วยิ่งถ้าเราหยุดอย่างเงี้ยนะครับประชาชนยิ่งเดือดร้อนใหญ่ ตอนเปิดสภาผมประชุม2 วันที่บอกไว้ตอนนี้ตอนปิดสภาดักการบริการที่เป็นสสพื้นที่ก็บอกว่าขอเหลือวันหนึ่งได้ไหมนะครับเพราะว่า ในปิดสภาก็จะมีความจำเป็นจะต้องลงพื้นที่อะไรต่างๆนะ แล้วก็มีความเห็นใจมันก็เหมือนกันนะผมก็เป็นผู้แทนผม หัวหน้าพรรค นะต้องลงพื้นที่ทั้งประเทศด้วยซ้ำไปแต่ผมก็ฟังนะครับฟังแล้วก็มีมติว่าอ่ะ เหลือประชุมวันเดียว นะเพราะฉะนั้นในช่วง ปิดสภาเนี่ยกรรมาธิการปปช.ก็ประชุมวันเดียวมาโดยตลอดนะครับวันเดียวตลอดนี่ยังไม่ทันเลยกับเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องที่บอกไว้วาระนะมันมากแต่เห็นว่าวันนี้ก็มาเพิ่มอีกแล้วและที่ส่งไปรษณีย์มาอีกเดี๋ยวไม่ยื่นต่อเจ้าหน้าที่อีกแล้วมันมีมากนะครับเรื่องยังไม่บรรจุผมดูนะถามเจ้าหน้าที่ยังมีอีกมากนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็มีความจำเป็นต้องรีบดำเนินการนะครับ ก็แล้วแต่ก็ขอร้องกรรมาธิการด้วย ว่า อาทิตย์ละครั้งนะ เราตกลงกันแล้วนะฮะก็ขอให้ท่านนะอย่าไปกังวล ในเรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆมากเลยนะครับ นะ เห็นไหมคุณธีระก็ไปตรวจโควิดแล้วเนี่ย แต่วันนี้จะมาขอนั่งใกล้ๆผมจะมาปรึกษาผมอีกนะแต่ผมยังไม่ใส่ใจไม่สนใจเลยว่ามานั่งมานะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแต่นี้ครับ อย่าเป็นเลย นะผู้ทรงผู้แทนอย่าเป็นโน่นเป็นนี่เลยนะครับนะเราต้องกล้านะครับที่จะคิดที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามนะครับในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะฮะมันจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้แต่ถ้าคิดถึงประโยชน์ตัวเอง นะมาประชุมเดี๋ยวไปติดไว้วันนี้ศิระบอกจะมานั่งใกล้ นั้นไม่มาประชุมเลยก่อนอะไรแกนะไม่ได้ถ้าคิดถึงประโยชน์ตัวเองไม่ได้นะครับเราจะเป็นอะไรก็เป็นนะครับขอให้บ้านเมืองมันสงบสุขนะครับพี่น้องได้รับการแก้ไขปัญหาให้มันเสร็จสิ้นไปนะครับด้วยความพึงพอใจเป็นสิ่งที่สำคัญสิ่งที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น ถึงแม้ประธานสภานะครับท่านจะมีนโยบายบอกก็แล้วแต่ การบริการแต่ละคณะนะครับ การบริการคณะไหนผมก็ไม่ยุ่งเกี่ยว แต่คณะปปช.ก็จะนัดประชุมนะครับ นะตามกำหนดต่อไปนะครับยกเว้นไม่มีเรื่องจะประชุมก็จึงจะงดนะครับ
มองยังไงกับนโยบายที่แบบว่ามีการพูดถึงเรื่องของการปิดเมืองอะค่ะ
การปิดเมืองนี่ก็เห็นท่านอนุพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ออกมาเป็นว่าเป็นอำนาจของผู้ว่าการจังหวัดแต่ละจังหวัดที่พิจารณากันนะครับ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญถ้า บอกว่าเป็นอำนาจของแต่ละจังหวัดนะฮะที่จะพิจารณากันได้ตามกฎหมายต่างๆมันก็พูดถูกนะฮะแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนไม่ใช่เฉพาะแค่จังหวัดนั้นนะ มันประชาชนที่จะต้องเข้าไปติดต่อเดินทางไปทำธุรกิจนะครับ ไปประกอบอาชีพทำมาค้าขายหากินหรืออยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดนั้นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า ความคิดของผมควรจะเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีมากกว่านะที่จะศึกษาข้อเท็จจริงโดยประสานกับทุกจังหวัด และพิจารณาข้อมูลใช่ไหมพิจารณาข้อมูลในแต่ละจังหวัดนั้นนะจังหวัดไหนควรจะปิดไม่ปิดยังไงนะฮะแล้วถ้าไปให้อำนาจ นะจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งพิจารณากันไปนะการคิดการตัดสินใจ อะไรต่างๆแต่ละจังหวัดก็จะอยู่บนพื้นฐานที่มันแตกต่างกันขาดมาตรฐานนะฮะ คนที่เป็นผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยอาจจะเหมือนกันเพราะว่า มีเงินเดือน เท่ากันนี่ใช่ไหมแต่ผู้ทรงอิทธิพลภายในจังหวัดนั้นมันมีอยู่ นะครับการไปปิดจังหวัดไปทำนู่นทำนี่นะฮะ บางอย่างไม่แน่นะครับก็อาจจะอยู่ใต้อิทธิพลของผู้ทรงอิทธิพลภายในจังหวัดนั้นนะมันก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนะที่อยู่ในจังหวัดนั้นเกิดความเสียหายเกิดความเดือดร้อน สมมติว่าผู้ทรงอิทธิพลนั้นประกอบธุรกิจอะไร นะก็อาศัยช่วงระยะเวลานี้ตักตวงผลประโยชน์ของตนนะประสานกับผู้ว่าจังหวัดห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นแต่กิจการของตัวเองธุรกิจของตัวเองเจริญรุ่งเรืองได้ นะมันก็เหมือนคล้ายๆเนี่ย พอมีโควิดปั๊บนะให้ผลิตหน้ากาก จะเป็นไงมีการ กักตุนเพื่อผลประโยชน์ของคนบางคนบางกลุ่มถูกไหม มีทุกครั้งตลอดเวลานะครับ มันมีบวกแล้วก็มีลบนะคนเราเนี่ยมันแตกต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นจะคิดอะไรนะอย่าคิดว่าทุกคนนะ คิดอยู่บนพื้นฐานของความสุจริตอย่างเดียวนะมันไม่แน่นะฮะ มาอาจจะมีอย่างอื่นเคลือบแฝงปิดจังหวัดนี้ ไอ้คนมีอิทธิพลนะที่อยู่เบื้องหลังผู้ว่าการจังหวัดก็ได้ประโยชน์แต่คนอื่นเสียประโยชน์ก็มีนะเพราะฉะนั้นผมถึงว่ามันต้องคิดให้รอบคอบ คิดให้รอบคอบนะครับโดยนายกรัฐมนตรีนะเป็นนายกนี่ต้องทำหน้าที่นะครับ นะฮะต้องทำหน้าที่ตัวเองดีที่สุดนะ อย่ามาบอกว่า นะ อย่างนู้นอย่างนี้ต่างๆผมเหนื่อย เหนื่อยก็ไม่ต้องทำเหนื่อยก็ลาออกไป หมดสิ้นนะครับเป็นอย่างนั้นนะ
แล้วคิดว่าตอนนี้นายกจัดการสถานการณ์โควิดได้ดีไหมอะคะ
ผมอ่านดูคลิปต่างๆเฟซต่างๆอะไรต่างๆหรือบางทีไม่มีเวลาอ่านเจ้าที่ของพรรคก็รายงานนะครับว่าล้มเหลว นะครับเมื่อวันก่อนวันจันทร์ที่แล้วบางทีเห็นบอกมาแถลงนะครับไม่มีสาระอะไรเลยนะ ควรจะแถลงให้พี่น้องประชาชนทราบว่าตั้งแต่นี้ต่อไปพี่น้องประชาชนควรจะ คิดควรจะตัดสินใจควรจะทำนู่นยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ที่เขารู้กันหมดแล้วนะครับไม่ประโยชน์เห็นคนก็บ่นกันทั้งเมืองนะครับ
อีกเรื่องนึงค่ะอยากทราบว่าในความเห็นท่านตอนนี้ควรที่จะเร่งเปิดประชุมวิสามัญตามที่ฝ่ายค้านเรียกร้องไหมคะ
คือ การประชุมวิสามัญต้องอาศัยเสียงของสมาชิกของทั้งสองสภานะ1 ใน 3ใช่ไหมหรือถ้าสภาเดียวก็1 ใน 3เหมือนกัน นะครับซึ่งถ้าฝ่ายค้านเปิดเนี่ยพอเปิดมันไม่พอ ใช่ไหมมันไม่พอ นะมันควรจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลมากกว่าซึ่งกลุ่มเสียงข้างมาก นะแล้ว ยื่นมติขอเสนอเปิดนะครับการอภิปรายสมัยวิสามัญอย่างนี้นะเพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองฝ่ายได้ระดมความคิดเห็นนะครับเข้าสู่สภาแล้วเสนอรัฐบาลไป เพื่อให้แก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆนะเรื่องนี้นะควรจะเป็นเรื่องของ รัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้านนะครับเพราะฝ่ายค้านอย่างน้องเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วเนี่ย ว่า เสียงไม่พอแล้วจะไปเสนอไงเสนอเขาก็ไม่เซ็น ถูกไหมฮะล่ารายชื่อเขาไม่เซ็นนะอย่างเงี้ยนะครับฝ่ายรัฐบาลทำเลยถ้าคิดถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทำนะครับมันก็อาจจะได้ความคิดเพิ่มเติมขึ้นมาจากที่รัฐบาลกำลังดำเนินการที่อยู่ถูกต้องไหมฮะ นะรัฐบาลเนี่ยระดมความคิดกัน นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่กระทรวงทบวงกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องระดมความคิดมาได้อย่างเงี้ยแล้วทำอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เป็นส่วนหนึ่งละ แต่ถ้าฝ่ายรัฐบาลนะ ดำเนินการให้มีการเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่ออภิปราย นะหาข้อเท็จจริงหาข้อสรุปในเรื่องนี้นะมันก็จะได้อีกส่วนหนึ่งที่เป็นความคิดเห็นของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมาจากการสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใช่ไหมฮะแล้วก็มานำสู่เสนอให้รัฐบาลดำเนินการมันก็จะมีข้อเท็จจริงนะหรือแนวทางปฏิบัติอะไรต่างเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็ได้อันนั้นก็ อยู่ในดุลพินิจของ ฝ่ายรัฐบาลเองนะครับผมก็ฝากไว้อย่างนี้นะฮะ
สมัยประชุมสามัญที่จะเปิดเดือนพฤษภาครับถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้อยู่ควรจะเลื่อนนะครับ
อะไรนะฮะ
ในเดือนพฤษภาที่จะถึงเนี่ยครับสภาจะเปิดสมัยสามัญอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วถ้าเกิดสถานการณ์เป็นอยู่อย่างนี้ครับการแพร่ระบาดยังไม่หยุดสภาควรต้องมีการเลื่อนเปิดสมัยประชุมไหม
มันเป็นหน้าที่ของสภานะครับ นะที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมาย ใช่ไหมฮะ นะมันอย่างที่ผมบอกไว้อย่ามาคนเราจะมากลัวอะไรเกินกว่าเหตุเลยถ้าทุกคนเกินกลัวเกินกว่าเหตุแล้วทำแล้วถ้าประเทศไม่เดินหน้านะครับ นะผมว่าไม่กลัวหรอกนะเพราะฉะนั้นถ้าถามคำถามนี้นะ ถ้าผมเป็นประธานชวนผมก็ต้อง เสนอเปิดประชุมตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญปกตินี่แหละครับ นะฮะ ใครจะขาดประชุมใครจะมาประชุมองค์ประชุมไม่ครบไปอีกเรื่องนึง นะ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ